สวัสดีครับเพื่อนๆเพจ Penguin Hut นะครับแล้วก็เพื่อนๆชาวโปเกมอนไทยแลนด์ทุกคนนะครับวันนี้ครับแอดกวินกลับมาพร้อมกับคุณมัตสึดะครับแล้วก็คลิป battle นะครับตัวล่าสุดนะฮะคลิป battle อันนี้ครับเป็นแอดไวท์กับแอดทาโร่นะครับไปสู้กับแฟนเพจมาครับ คือคุณศิลชัยนะครับแล้วก็คุณลุคคลอสนั่นเองนะฮะ ก็ชื่อคลิปครับคือ The Struggle is Real ฮะหรือว่าดิ้นรนอย่างสุดซึ้งนะฮะ มันจะดิ้นรนยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแอดทาโร่บอกมันดิ้นรนกันสุดๆครับสำหรับคลิปนี้ เราไปดูนะครับโปเกมอนของฝ่ายแฟนเพจนะครับมีเอเลคิบูโมโนเบลมานิราฟูจิกิบานะกาเบรียสแล้วก็เกราโดสนะฮะส่วน แอดทาโร่นะครับ ฝ่ายของแอดมินนะฮะเป็น กาลูล่า ไฟแอโร่โดบูนยามิรามิยามิการาสึแล้วก็มิโรคารอสนะฮะเอาละครับเรารู้จักโปเกมอนทั้งสองฝ่ายแล้วเราไปเริ่มกันเลยฮะ แอดไวกับแอดทาโร่นี้มีชวนแฟนเพจเล่นด้วยกันบ่อยๆนะในกลุ่มโปเกมอน Thailand Fan Club Battle Group นะฮะลองไปดูกันครับเผื่อจะได้ลงนะ จะมีคลิปที่น่าสนใจจากแอดมินมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาไปท้าอยู่บ่อยๆนะฮะเอาละครับ ฝ่ายแฟนเพจครับปล่อยเกโรสแล้วก็มานิราครับส่วนฝ่าย แอดมินนะครับปล่อยกาลูล่าแล้วก็ยามิรามิครับ โดนลดพลังโจมตีไปด้วย ability Intimidate นะครับของเจ้าเกราโดสนะฮะ กาลูล่าเปลี่ยนร่างเมกาแล้วครับ เกราโดสใช้ Protect ฮะ สงสัยจะกลัว Fake Out นะฮะเนี่ย แล้วยามิรามิครับอ๋อใช้ท่ายั่วยุไปที่ เกราโดสครับโอ้โหแล้วโดนสวนกลับด้วยยั่วยุเหมือนกันครับ สวยแล้วฮะจะใช้ท่าที่เป็น Status Effect Move ไม่ได้นะครับ และนี่ครับ มานิล่าครับติด Focus Sash แต่ว่าโดน Power Up พันนะฮะ คูณ4ครับเหลือ1ครับแล้วก็นี่ฮะ แพ้ทางจริงๆครับมันอัด2ทีครับ Focus Sash ไม่ช่วยอะไรฮะเรียบร้อยครับ ไปซะแล้วฮะ มาถึงก็ ฆ่าไปก่อนแล้วครับ1ตัวแบบนี้มันจะ ดิ้นรนกันจริงๆหรือเปล่าฮะ ฝ่ายแฟนเพจครับปล่อยโมโนเบลออกมาครับเห็ดจาก Gen 5นะฮะ ฝ่ายแอดมินครับเก็บยามิรามิปล่อยยามิการาสุครับโอ้เป็น shiny ด้วยนะครับ กาลูล่าครับใช้ Return แล้วฮะ โอ้โหจัดการกับ เกโรสไปเลยครับ เร็วมากฮะ2 kill แล้วนะครับ โมโนเบลครับใช้สปอร์ครับแบบนี้กาลูล่าจะหลับนะฮะท่าสปอร์เป็นท่าที่ดีนะครับ หลับ 100% นะครับท่านี้ ฝ่ายแฟนเพจครับลุคคลอสครับปล่อยฟูสกิบานะออกมาครับ แล้วก็เปลี่ยนร่างเมกาครับ กฎที่เล่นกันนี่คือเล่นเป็น Multi Battle นะครับแต่ว่าให้เปลี่ยนร่างเมกาได้แค่ตัวเดียวนะฮะฝ่ายละตัวนะฮะ ยามิการาสึครับ ใช้ Thunder Wave ใส่ฟุกิบานะฮะ ช้าไปแล้วครับ ส่วนการูล่ายังหลับอยู่ฮะแต่ว่าพลังโจมตีนี่บวกมา2ระดับนะครับจากการใช้ Power Up Punch ไป2ครั้งนะฮะ ก็ยังไม่เปลี่ยนออกแล้วครับเสียดายฮะ โดนลิซิสเข้าไปครับแบบนี้จะโดนดูดเลือดทุก turn ฮะแล้วก็หลับอีกตัวแล้วฮะโอ้โห โมโนเบลครับ แหมจะมาแบบ top form หรือเปล่าฮะอ้าวแล้วครับโดนดูดเลือดไปแล้วฮะ คู่ต่อสู้ครับแฟนเพจครับเก็บโมโนเบลครับปล่อยเอเลคิบูนะฮะ แหมจริงๆแล้วไม่ค่อยได้เจอคนเล่นเหมือนกันนะเจ้าตัวนี้ ยังคงหลับอยู่ครับสำหรับยามิการสุครับ คารูล่าก็เช่นกันครับ แหมไม่ตื่นสักทีฮะโอ้โหแล้วฟุกิบานะเลือกที่จะ ใช้ Sleep Powder นะฮะผงหลับนั่นเองครับ กะว่าตื่นมาแล้วหลับต่อเลยนะฮะ เอาละครับคารูล่าตื่นแล้วนะตื่นมาก็ใช้ Return ใส่ ฟุสกิบานะครับลดไปประมาณ เกือบ2ใน3นะฮะ ถ้าตีอีกทีนี่น่าจะจัดการกับฟุกิบานะได้ครับแต่ว่า โดน Cross Chop ครับ cri ด้วยฮะไม่รอดซะแล้วครับ Cross Chop เป็นท่าโจมตีท่าต่อสู้นะครับอัด100ที่มีโอกาส critical บวก1ระดับนะครับก็ค่อนข้างดีทีเดียวฮะ ปล่อยโดบูนออกมาครับ อ๋อเราใช้นี่ฮะ Spiky Shield ครับ เป็นท่าของบูริการอนนะฮะถ้าโจมตีแบบสัมผัสโตมา แล้วเขาใช้ท่านี้เนี่ยจะป้องกันได้แล้ว โดน damage สวนกลับไปด้วยนะฮะนี่ครับ เห็นไหมฮะลดไปนิดหนึ่งนะครับ ดีกว่า Protect นั่นเองนะครับ ส่วนฟุกิบานะเมื่อกี้ชานะฮะ ยามิกาสุตื่นแล้วครับใช้ท่า Quartz ฮะ Quartz นี่จะทำให้โปเกมอนที่โดนเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนก็ตามนะฮะ เขาจะ ได้อัดตัวสุดท้ายของ turn นะครับ แล้วเมื่อกี้ครับโดบูนใช้ท่า transform ของเมทามอนฮะเปลี่ยนร่างเป็นเมกาฟูจิบานะครับคุ้มค่าทีเดียวฮะเพราะว่า เท่ากับว่าการูล่าใช้ Mega ไปแล้วนะครับนี่ได้ Mega มาอีกตัวหนึ่งฮะ ยามิกาสุครับใช้ Feather Dance ครับ ท่านี้จะเป็นท่าลดพลังโจมตี2ระดับนะครับ เมื่อกี้นี้เล็งไปที่ เอเลคิบูครับแต่ว่าฝ่ายแฟนเพจครับเปลี่ยนโมโนเบลออกมา กีกระเด็นไม่เข้าครับเนื่องจากเป็นธาตุพืชด้วยกันนะฮะ ฟูจิบานะของฝ่ายแฟนเพจก็เหมือนกันครับ กีกระเด็นใส่ยามิการสึซึ่งเป็นตัวที่ ถึกนะฮะถึกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีท่าที่กวนเยอะมากๆครับเอาละครับ ฝ่ายแอดมินครับ เก็บโดบูนะฮะที่แปลงร่างเป็นเมกาฟูจิบานะกลับไปครับปล่อย Fire Arrow ออกมาฮะโมโนเบลครับใช้ท่า Rage Powder ครับ Rage Powder นี่จะดึงความสนใจไปที่ตัวเองนะฮะ ไม่ว่าใช้ท่าอะไรไปนะครับมันจะไปตกที่ตัวเขาทั้งนั้นฮะ ต้องเป็นท่าที่เล็งโจมตีเพียงตัวเดียวนะครับถ้าเป็นท่าหมู่เนี่ยมันจะ ไม่ต้องดูดอยู่แล้วถูกไหมฮะ เอาละครับ turn นี้ฮะยามิการสึเลือกที่จะ protect ครับ ส่วนโมโนเบลนี่ ติดชาครับ แล้วโดน Flare Blitz เข้าไปนี่จะรอดหรือเปล่าฮะ โอ้โหไม่รอดครับ one hit KO เลยฮะแต่ว่า Ability Effect Spore ครับ ทำงานครับทำให้เมื่อโจมตีสัมผัสตัวนะฮะ มีโอกาสติดพิษติดหลับติดชานะครับแล้วนี่ไฟแอโร่โดนติดหลับเข้าไปนะฮะ ฟุจิกิบานะนี่โอ้โหเล็งจะผงหลับอย่างเดียวเลยนะครับ ฝ่ายแฟนเพจครับปล่อยอเล็กคิบูออกมานะฮะ โดน Feather Dance ครับพลังโจมตีลดแล้วฮะ เป็นท่าที่ก่อกวนมากๆนะครับ Feather Dance เนี่ยฮะ พอลดพลังโจมตีไปเยอะนะครับ2ระดับนะฮะ แล้วยามิการสึใช้เนี่ยมันได้ใช้ก่อนด้วยครับ เอาละครับไฟแอโร่ไม่ตื่นครับโดน Thunder Punch ครับหมัดสายฟ้าก็ไม่รอดฮะไฟแอโร่เป็นตัวที่พลังป้องกันน้อยนะฮะ ผงหลับ จนได้ครับหลับอีกแล้วฮะ ฝ่ายแอดมินปล่อยโดบูนออกมาอีกรอบนึงครับ เก็บยามิการสึออกไปนะฮะ ปล่อยยามิรามิออกมาครับ เจ้าตัวนี้มีร่างเมกานะครับในภาครีเมคโอเมก้ารูบี้นะฮะ โดบูนครับใช้ Fake Out ฮะ แล้วยามิรามิครับโดน Thunder Punch นะฮะ เป็นตัวที่ค่อนข้างถึกเหมือนกันนะครับสำหรับยามิรามิครับ แล้วก็ธาตุนี่ดีด้วยนะแพ้แต่ Fairy นะครับเป็นธาตุความมืดแล้วก็ ผีนะฮะน้อยนะครับตัวที่ธาตุแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ใช้ Fake Out ใส่ ฟุจิกิบานะไปอีกรอบครับ แล้วโดน Thunder Punch ยังทนได้ครับเอาแล้วครับสวนคืนด้วย Dark Void บ้างนะครับ ท่านี้หลับทั้งคู่นะฮะ เป็นท่าหลับที่โดน2ตัวเลยนะครับแต่ว่า ฟุจิกิบานะไม่โดนนะครับเนื่องจากติดชาอยู่แล้วนะฮะ เอาแล้วครับยามิรามิครับค่อยๆฟื้นเลือดขึ้นมาจากของกินเหลือนะฮะ แล้วก็ใช้ท่าโยยูครับตอนนี้ฟุจิบานะไม่สามารถใช้ท่าที่เป็น status move ได้แล้วฮะผงลับใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เมล็ดกาฝากก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับท่าลิซีฮะ เอาแล้วครับโดบูนเปลี่ยนร่างอีกแล้วครับเปลี่ยนเป็นเมกาฟุจิบานะครับ ท่านี้พอใช้แล้วเราสามารถเช็คท่าของศัตรูได้ด้วยนะครับ พอเราก๊อปมาทุกอย่างนะฮะ เอาละครับยามิรามิครับใช้ท่า recover ครับเพิ่มเลือดขึ้นมาครับ แหมมันเริ่มจะดิ้นรนกันทั้งคู่แล้วครับ ไม่ฆ่ากันไม่ลงสักทีนะครับเนี่ยเอาละครับใช้ท่า Resist ครับสำหรับ โดบูนนะฮะจริงๆตัวนี้ต้องเป็นโดบูนนะครับ แล้วก็ เมกาฟุจิกิบานะของฝ่ายแฟนเพจครับใช้ Giga Drain นะดูดเลือดคืนมานะครับ เป็นตัวที่3ตัวใน arena ตอนนี้นะฮะ เป็นตัวที่เป็นสายโจมตีเพียงตัวเดียวคือเอเลคิบูนะครับนอกนั้นนี่เป็นสายเขาเรียกว่ายื้อทั้งหมดเลยนะครับ ฟุจิบานะ2ตัวนี้ก็เป็นยื้อฮะและนี่ครับเก็บยามิรามิซึ่งเป็นตัวยื้อกลับไปนะครับปล่อย ยามิการสึออกมาก็เป็นตัวยื้อเหมือนกันครับโอ้โห แบบนี้ จะจบกันได้หรือเปล่าครับเนี่ย เอาละครับเอเลคิบูครับ ใช้หมัดสายฟ้าปล่อยมานะครับลดเหลือนิดเดียวแล้วฮะ แล้วก็โดนดูดเลือดครับกีกาเดรนะฮะ โอ้เกือบตายแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย ยามิการสึครับเหลือแค่2ครับ โดนกีกาเดนดูดเลือดไปฮะ ฟูจิบานะของฝ่ายแฟนเพจนี่อยู่มานานมากๆนะครับเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ เอเลคิบูนี่จะหมดสภาพการต่อสู้แล้วนะฮะ ยามิการสึไม่ตื่นครับแบบนี้ไม่น่ารอดแล้วมั้งครับ โอ้โหแต่ น่าจะ predict ผิดนะครับ อาจจะเดาทางผิดครับไปต่อย ไปที่ เมกาฟุกิบานะของฝ่ายแอดมินฮะโอ้โหแล้วพลาดเลยครับโดนกีกาเดนดูดเลือดคืนตายแล้วฮะ หมดสภาพเรียบร้อยครับเอเลกิบูฮะ โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับยามิกาสึ อุตส่าห์ไม่ตื่นครับอ๋อแต่ว่าโดนดูดเลือด ไม่รอดอยู่ดีครับแต่ถ้าเขาตื่นแล้วเขาใช้ท่าลูสเนี่ยเขาพลังHP เพิ่มขึ้นนะครับ เลือดเพิ่มขึ้นมาประมาณครึ่งหลอดเลยนะฮะ เอาละครับยามิรามิออกมาอีกแล้วครับ แล้วก็ Fake Out ครับ ไปที่เมกาฟุกิบานะครับ โอ้ตอนนี้รู้สึกจะ ฝ่ายแฟนเพจนี่จะเหลือแค่ฝั่งเดียวแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งหมดไปแล้วครับหมดสภาพไปทั้ง3ตัวแล้วนะครับ โอ้โหแบบนี้โดนลุม2ทุก turn จะโดนลุม2ตลอดโอ้โหแบบนี้แย่แล้วฮะ และโดนนี่ด้วยครับยั่วยุครับแบบนี้จะตีได้อย่างเดียวนะครับ ใช้ท่าผงหลับหรือว่า resist ไม่ได้นะฮะ แต่ว่า เมกาฟุจิบานะของฝ่ายแอดมินนี่ก็ไม่มีท่าโจมตีเขาเหมือนกันครับดูดเลือดไปนี่ มันหาร4นะครับท่าพืชโจมตีไปที่ฟุจิบานะซึ่งเป็นโปเกมอนธาตุพืชและพิษนะฮะตีไม่เข้าแล้วครับ เก็บยามิรามิกลับไปครับปล่อยมิโลคาลอสครับ มิโลคาลอสนี่จริงๆเล่นเป็นสายแทงนะฮะได้นะครับ แล้วถ้ามี ability competitive เนี่ยก็สามารถเล่นเป็นสายโจมตีได้เหมือนกันนะฮะเพิ่มพลังโจมตีเวทขึ้นมาครับ แต่ว่าปล่อยออกมาปุ๊บโดนดูดเลือดไปครึ่งหนึ่งเลยครับโอ้โหแล้วแบบนี้ เมกาฟุจิบานะฝ่ายตรงข้ามครับเลือดเพิ่มขึ้นมานะฮะ เมกาฟุจิกิบานะของฝ่ายแอดมินครับ Protect ฮะ มิโลคาร์ลอสครับเริ่มแล้วฮะใช้ Ice Beam ครับแต่ว่าเมกาฟุจิกิบานะมี ability ป้องกันธาตุน้ำแข็งนะฮะ โอ้โห สุดยอดครับเมกาฟุจิกิบานะของฝ่ายแฟนเพจครับ เลือดแทบไม่ลดเลยนะพอจบ turn แล้วนี่แบบ รีขึ้นมาตลอดนะฮะ เอาละครับ Ice Beam ครับต้องหวัง critical แรงๆแล้วฮะ ไม่คีครับมันลดนิดเดียวครับเพราะว่า เมกาฟุจิกิบานะ มี ability Thick Fat นะฮะ กันไฟกับกันน้ำแข็งครับซึ่งตรงกับธาตุที่ตัวเองแพ้พอดีครับถือว่าสุดยอดมากครับและนี่ครับดูดเลือดคืนไปครับ มิโลคาร์ลอสครับไม่รอดฮะ ฝ่ายแอดมินครับปล่อยยามิรามิออกมาครับ ใช้ Fake Out ไว้ก่อนแล้วฮะ โอ้โหรู้สึกตอนนี้จะไม่มีท่าอัดกันแล้วนะครับเนี่ย จะทำกันยังไงครับแบบนี้ ยั่วยุครับนี่ฮะอย่างนี้จะใช้ได้แต่ท่าโจมตีนะครับ Sleep Powder ครับไม่โดนครับรู้สึกท่าจะหมดกันแล้วนะฮะ โอ้โหเพราะว่า ฝ่ายแอดมินนี่ฝั่งทางซ้ายนะครับ ฝั่งแอดทาโร่นะครับเหลือตัวเดียวเหมือนกันครับเหลือโดบูนครับก็เลยไม่ได้เปลี่ยนตัวนะฮะ เลยจำเป็นต้องใช้ เมกาฟุจิกิบานะตัวนี้ครับแต่ว่าน่าจะท่าหมดแล้วนะฮะ เอาละครับยามิรามิครับ เพิ่มเลือดขึ้นมาครับ นี่ฮะฝ่ายของแอทาโร่ไม่มีท่าเหลือนะครับเพราะฉะนั้น เมกาฟุจิกิบานะของฝ่ายแฟนเพจนี่ไม่ต้องไปสนใจเลยครับเน้นโจมตีไปที่ยามิรามิได้อย่างเดียวเลยฮะ โอ้โหแต่มัน เป็นสายก่อกวนแล้วก็สายถึกทั้งคู่นะฮะ มันต้องดิ้นรนกันหน่อยแล้วครับแบบนี้ ตอนนี้ผ่านมา27 turn แล้วนะครับ ไม่จบสักทีครับ นี่ครับ ยามิรามิเพิ่มเลือดขึ้นมาก็โดน Giga Drain ครับดูดกลับไปนะฮะ แล้วเมกาฟุจิกิบานะของฝ่ายแฟนเพจเนี่ยติดชาอยู่ด้วยครับ ก็เลยจุดไฟไม่ได้ฮะ เลือดก็ไม่ลดครับ นะฮะ ต้องเน้นโจมตีไปที่เขาครับ เอาละครับโดนยั่วยุเข้าไปฮะ ใช้ Sleep Powder ไม่ได้นะครับ นี่ครับเลือดเขียวๆกันตลอดเวลาครับ ยามิรามีครับ recover ครับ มันจะยื้อไปถึงเมื่อไหร่ครับเนี่ย ฝ่ายอาทาโร่นี่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวท่าหมดนี่ต้องใช้ท่า struggle แล้วฮะแบบนี้ เอาละครับฝ่ายแฟนเพจยังคง Giga Drain ดูดมาเรื่อยๆแล้วครับ ยามิรามิก็รีเลือดขึ้นมาครับ โยยุหมดแล้วนะฮะแต่ว่าติด ชาครับ แล้วก็โดนโยยุซ้ำครับ โอ้โหจะจบยังไงครับเนี่ยมองภาพไม่ออกครับ ที่คิดออกตอนนี้คือ ท่าต้องหมดนะฮะแล้วทั้งสองฝ่ายนี่ต้องใช้ struggle ครับซึ่งถ้า struggle เนี่ยพลังโจมตีจะเบานะแต่ว่า ใช้แล้วเลือดจะลดนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีท่าเรือแล้วนะครับเพราะนั้นมันจะจบเร็วขึ้นนะครับ แล้วฝ่ายแฟนเพจครับเปลี่ยนกลับไปแล้วฮะ ปล่อยกาเบสออกมาครับ ยามิรามิยังคง recover ครับ น่าจะ predict รอ predict นะครับว่า ช่วงไหนที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะใช้ recover นะครับแล้วก็ปล่อย กาเบียสออกมานะฮะ และ turn นี้ครับเลือกที่จะ protect อาจจะหยั่งเชิงกันก่อนนะครับดูว่ายามิรามิมีท่านี้หรือเปล่าครับนี่ฮะ Will Sweep ครับ ท่านี้จะทำให้ติดไฟแล้วพลังโจมตีลดนะครับนี่ฮะอย่างเอามาหยั่งเชิงจริงๆครับแล้วเปลี่ยนกลับไปเลยครับโอ้โหฉลาดมากฮะฝ่ายแฟนเพจครับ ออกมาดูครับว่ายามิรามินี่ ท่าที่เหลือนะครับคือ ท่าจุดไฟครับ ถ้าจุดไฟไปนี่โปเกมอนสาย โจมตีนะครับง่อยทันทีครับเพราะว่าพลังโจมตีจะลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะเวลาติดไฟนะครับ ปล่อยมายื้ออีกแล้วครับเมกาสกิบานะฮะ ตอนนี้โดบูนะครับที่แปลงร่างมาไม่เหลือท่าแล้วครับต้องใช้ Struggle แล้วฮะและนี่ครับตีไปนิดเดียวแต่ว่าลดเลือดเยอะกว่านะครับ ท่านี้จะใช้เมื่อต่อเมื่อ ไม่เหลือท่าอัดนะครับ โอ้แล้วฝ่ายตรงข้ามก็ไม่เหลือท่าอัดเหมือนกันนะฮะ หรือว่าที่ปล่อยกาเบสออกมาเมื่อกี้ไม่ได้หยั่งเชิงครับ จำเป็นต้องปล่อยฮะโอ้นี้แต่ปล่อยถูกจังหวะจริงๆนะครับ แล้วก็ออกมาใช้ Protect ด้วยนะฮะ เอาละครับเริ่มดิ้นรนกันแล้วครับ ตีกันไปตีกันมาฮะ โอ้โหแบบนี้ฝ่ายแอดมินจะได้เปรียบนะฮะ เพราะมีอยู่2ตัวครับ เอาละครับใครจะถ่ายก่อนแล้วครับแบบนี้คลิด้วยฮะท่า Struggle ฮะ ติดชาครับโอ้ถ้าติดชานี่ จะยื้อได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าติดชาปุ๊บจะไม่ได้ใช้Struggle ครับเลือดตัวเองก็จะไม่ลดครับ แล้ว นี่ครับ Protect ครับโอ้ยังเหลือท่า Protect ครับเนี่ย ถูกต้องฮะอย่างนี้ต้อง Protect ยื้อเข้าไปครับ แต่ว่าเมื่อ Protect แล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้ใช้ Struggle ก็เลือดก็ไม่ลดกันอยู่ดีครับกลายเป็น ไปเพิ่มเลือดให้ยามิรามิแล้วครับแบบนี้ และนี่ครับโดนยั่วยุมาตลอดครับเลยเหลือท่า Protect อยู่นะฮะ Struggle ไปฮะ เรียบร้อยครับ แอดทาโร่ครับจบแล้วฮะ เหลือแต่ฝ่ายแอดไวท์ครับแอดไวท์นี่มียามิรามินะฮะ จุดไฟไม่สำเร็จครับท่าน่าจะหมดเหมือนกันนะฮะ แต่บานะหมดไปแล้วครับนี่ครับต้อง struggle ครับจะตายแล้วครับโอ้เรียบร้อยไม่รอดแล้วครับ แต่แบบนี้ครับยังมีหวังนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับเพราะว่า ไม่โดนลุมนะฮะตอนนี้กลายเป็นตัวตัวแล้วครับ แล้วตัวที่เหลือคือนี่ฮะกาเบรียครับพลังโจมตีสูงนะครับ ต้องหวังให้ท่านี้ไม่โดนครับโอ้โหแต่โดนซะแล้วครับโอ้โหง่อยเลยฮะ พลังโจมตีลดนะครับครึ่งหนึ่งฮะ มันลุ้น critical แล้วฮะ Earthquake ไปจะลดเยอะไหมครับโอ้โห ประมาณ1 ใน 4นะครับแล้วมี รีขึ้นมาแบบนี้แย่แล้วฮะ กาเบียสครับ แบบนี้กาเบียสแย่นะครับต้องหวัง critical นะฮะ และโดนยั่วยุไปครับ ทำให้แต่ว่าใช้ Earthquake อยู่ดีครับ ไม่ได้ใช้ท่า Status Move นะครับโจมตี อัดเข้าไปครับ ต้องลุ้นว่ายามิรามิเนี่ยเหลือท่า Recover หรือเปล่านะครับหรือว่า ต้องให้เหลือน้อยที่สุดนะครับถึงจะมีโอกาสที่จะตีไปแล้วให้เขาตายไปเลยนะฮะ นี่ครับ Recover เลือดขึ้นมาครับ ความหวังอยู่ที่กาเบียสครับแล้วก็ดวงฮะ Critical นะครับสำคัญแล้วครับตอนนี้ เนี่ยฮะลดไปประมาณ1 ใน 3 1 ใน 4ทุก turn นะครับแต่ว่าเขามีรีตลอดนะฮะ แล้วมันกดดันครับเลือดตัวเองก็ลดครับไม่ใช่ไม่ลดครับติดไฟอยู่นะฮะ ต้องใช้ Fake Out แล้วฮะ ท่าหมดหรือเปล่าครับ โดนนี่เข้าไปฮะ Earthquake ครับ ครึ่งหลอดแล้วแต่รีขึ้นมานะครับ เกินครึ่งหลอดนิดหน่อยฮะ กาเบียสก็เหลือครึ่งหลอดครับ ลดทุก turn ฮะ โอ้โหยัง recover ได้แบบนี้แย่หนักแล้วครับ สวยแล้วฮะกาเบียสครับ สวยแล้วฮะต้องคีติดทุกรอบแล้วครับแบบนี้ นี่ครับยามิรามิทนได้ครับอย่างที่บอกว่าเป็นโปเกมอนธาตุดีนะครับแล้วก็มีความถึกอยู่ในตัวด้วยนะครับ เลือดน้อยนะฮะเลือดกับพลังป้องกันทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ได้เยอะมากแต่ว่าธาตุเขาดีครับ แล้วก็ ability เขาก็ดีครับ Prankster นะฮะ ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้ speed นะครับก็เลยเอาค่า EV เนี่ยไปลงที่เลือดหรือพลังป้องกันได้ครับทำให้มันถึกขึ้นมานะครับเนี่ยฮะวิธีเล่นของยามิรามิครับ คิดว่าน่าจะเอาไม่อยู่แล้วครับกาเบียสฮะ แหมตัวสุดท้ายหรือเปล่าครับเนี่ย recover ขึ้นมาครับแบบนี้กาเบียสฆ่าไม่ลงนะครับ คิดว่าด้วยจำนวนเลือดที่เหลืออยู่เนี่ย ไม่น่าจะเอา ยามิรามิลงนะครับนี่ฮะ รีขึ้นมาตลอดครับ ส่วนกาเบียสครับ ติดตลอดครับติดไฟตลอดฮะ เรียบร้อยครับแบบนี้ปิดเกมซะแล้วครับกาเบียสตายแน่นอนครับตอนนี้ turn อยู่ที่49 turn นะฮะ รู้สึกจะเป็นตัวสุดท้ายด้วยนะครับจบไปที่ น่าจะเป็นการจบที่ turn ที่49นะครับ ยาวนานสุดๆครับ เรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยครับกาเบียสครับ โอ้โหตายทรมานมากครับโดนไฟคอกทีละนิดจนตายนะฮะ นี่ครับโอ้ฝ่ายแอดมินรอดไปนะครับเหลือ ตัวเดียวเหมือนกันนะครับโอ้โหถือว่าสูสีสุดๆเลยครับเพราะว่าฝ่ายแอดมินเนี่ยแอทาโร่ตายหมดนะครับ3ตัวหมดสภาพทั้ง3ตัวนะฮะแล้วก็ฝ่ายแอดไวนะครับเหลือยามิลามิตัวเดียวนะครับยามิกาสุกับ มิโลคาร์ลอส ก็หมดสภาพไปแล้วนะครับ ก็เป็นนี่ฮะคลิป Struggle is real นะฮะหรือว่า ดิ้นรนกันอย่างสุดซึ้งนะครับก็เป็นคลิปนะครับจากแอดไวกับแอดทาโร่นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะฮะถ้า อยู่ในกลุ่มนะครับ Pokemon Thailand Fan Club Battle Group เนี่ย แอดไวแอดทาโร่เขาจะชอบ ไปท้าสู้นะครับ นะฮะก็บางทีเนี่ยถ้ามีคลิปที่น่าสนใจก็จะเอามาลงให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ครับจบไปเพียงเท่านี้ครับไว้ติดตาม คลิป Battle กันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ